สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาใช้งานเจ้าอุปกรณ์ สอง ตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็คือสายแปลงจาก ยู เอส บี Type C นะครับผมเป็น HDMI นะครับผมรองรับสูงสุดที่ โฟร์ เค นะครับผมก็ถือว่าละเอียดมากเลยนะครับผมนี่นะครับสเปคดูตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็น video capture นะครับผมเป็นตัวแปลงจาก HDMI เป็น ยู เอส บี นะครับผมรองรับ Input สูงสุดที่ โฟร์ เค นะครับผมแล้วก็มี Output ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับผมหน้าตาอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเล็กมากเลยนะครับลักษณะก็จะคล้ายกับแฟลชไดรฟ์เลยนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องเสียบสำหรับ HDMI นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสายแปลงกันนะครับผมสายแปลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นหัว HDMI นะครับผมสายนี้ยาว สอง เมตรนะครับเวลาใช้งานก็เสียบแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับคอมอีกด้านหนึ่งก็เสียบกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับผมก่อนอื่นก็เสียบเจ้าตัว video capture นะครับผมเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี เลยนะครับผมแนะนำให้เสียบที่พอร์ต สองจุดศูนย์ นะครับเพราะว่าเสียบไปที่พอร์ต สามจุดศูนย์ แล้วมันภาพไม่ชัดนะครับจากที่ผมลองทดสอบมานะครับแล้วต่อไปนะครับผมก็เสียบสายแปลงเข้าไปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เสียบครั้งแรกนะครับผมแนะนำว่าให้รอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งแรกมันจะทำการติดตั้ง driver อัตโนมัตินะครับผมหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราก็มาเสียบอีกด้านหนึ่งนะครับผมที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเข้ากับโทรศัพท์ของเรานะครับผมเวลาเราเลือกซื้อนะครับก่อนอื่นก็ถามกับทางร้านก่อนนะครับผมว่ามันรองรับรุ่นที่เราใช้หรือเปล่านะครับผมเผื่อซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นี่เจ๊งเลยนะครับหลังจากที่เราต่อเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็มาที่ Control Panel นะครับผมอ่านี่นะครับ Control Panel แล้วเราก็มาที่อ่า View Device and Printer นะครับกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีรูป ยู เอส บี อ่ากล้องตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับผมก็แปลว่าอ่าตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดบวกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Video Capture นะครับผมกดบวกเข้าไปนะครับกดตกลงเราก็เลือกไปที่ ยู เอส บี Video นะครับปั๊บนะครับโอเคตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับแล้วเราก็มาปรับขนาดวิดีโอนะครับผมให้มันเหมาะสมกับอัตราส่วนที่เราต้องการนะครับผมโอเคแล้วเราก็มาทดสอบดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับอ่าผมทำการเลื่อนดูนะอ่าเห็นไหมครับตอนนี้ผมเลื่อนดูนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบ play วิดีโอกันนะครับ อ่านี่นะครับผม จากที่ผมลองทดสอบนะครับผมรู้สึกว่าอ่าเสียงมันจะไม่ออกนะครับอาจจะเป็นปัญหาอ่า จากโทรศัพท์ผมหรือว่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมผมก็ใช้วิธีการอ่าต่อเสียงจาก เจ้าพอร์ตหูฟังนะครับผมเข้าไปที่อ่าไมค์ของเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอ่า ผมเนี่ยมีเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวผสมเสียงนะครับผมก็ต่อเสียงจากโทรศัพท์เข้าไปตัวนี้นะครับผมแล้วก็ mix เข้าไปในคอมอีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเค ภาพก็ลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุณหภูมิมัน เท่าไหร่นะครับผม นะครับอุณหภูมิก็ประมาณนี้นะครับ นี่ สามสิบเก้าองศานะครับผมก็ถือว่าก็ร้อนๆนะครับผมก็ร้อนๆแต่ไม่ได้ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณเราเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะครับผม โอเคครับผม สำหรับการแชร์หน้าจอโทรศัพท์นะครับผมเข้าคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมจริงๆมันก็มีหลายวิธีนะครับผมแล้วแต่ ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ผ่านสายผ่าน Wi-Fi ผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านอุปกรณ์นั้นอุปกรณ์นี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ